รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
นครนายกผู้ว่าขานรับนโยบายเปิดปฏิบัติการปล่อยแถวกวาดล้างยาเสพติด รีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้ค้าผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครนายก No Dot No Leader ผนึกกำลังสร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติด เมื่อเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีของวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ลานจอดรถหน้าศาลากลางจังหวัดนครนายก นายชานนท์ วสิกสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวกวาดล้างยาเสพติด No Dot No Leader ผนึกกำลังสร้างหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติด โดยมีนายกองโทอิสลาสุขแจ่มใส ปลัดจังหวัดนครนายกกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และกล่าวคำปฏิญาณตน โดยมีผู้เข้าร่วมพิธีประกอบไปด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก รองผู้อำนวยการรักษาความสงบภายในจังหวัดนครนายก ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้จัดทำโครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติดประจำปี 2568 ครั้งนี้ เพื่อป้องกันมิให้ข้าราชการ พนักงาน ลูกค้า และบุคลากรในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น และรัฐวิสาหกิจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกรูปแบบ และเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดผนึกกำลังชุมชนปลอดภัย ปลอดสารยาเสพติด เพื่อให้หมู่บ้านชุมชนที่มีปัญหายาเสพติดเป็นหมู่บ้านชุมชนปลอดยาเสพติดที่ไม่มีทั้งผู้ค้าและผู้เสพอีกต่อไป โดยในส่วนของราชการที่เกี่ยวข้องบูรณาการร่วมกันทุกหน่วยงานในพื้นที่ เร่งดำเนินการค้นหานำผู้เสพผู้ค้ายาเสพติดเข้าสู่ขบวนการบำบัดรักษาและดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มข้นกับผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ต่อไป
นายแพทย์สาธารณ